พอไม้โดนปลวกกินอยู่ได้ไหม ไม่ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าช่วงตัวเขาทำมาจากอะไรคะลองดูสิ ปูนข้างในเป็นศิลาแลงแล้วก็ฉาบด้วยปูนด้านนอกใช่ไหม เมื่อกี้มีเพื่อนถามคำถามหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยว่าเขาใช้อะไรเชื่อม ให้แต่ละก้อนมันติดกันแบบนี้ สงสัยไหม สงสัย เขาใช้อะไรลองเดาสิคะ น้ำผึ้งถูกต้องเพียงแต่ว่ายังเป็นคำตอบที่ เป็นอันเล็กๆอยู่อ่ะ มันจะมีคำตอบที่ใหญ่กว่านี้ ปูนขาว ใช่ <laughs> จริงๆแล้วเขาใช้ปูน นะคะ เป็นตัวเชื่อมให้ศิลาแลงเนี่ยมันติดกัน เห็นปูนไหมลูก รอยสีขาวๆตรงนี้ก็คือปูนนะคะ แต่ลองเดาดูซิว่าปูนในอดีตเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นส่วนประกอบล่ะในเมื่อมันไม่มีปูนซีเมนต์ เมื่อกี้เพื่อนบอกมาหนึ่งคำตอบแล้ว ปูนขาว ปูนขาวได้มาจากไหนได้มาจากหินปูนลูกมันจะเป็นก้อนหิน ก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะ มีสีขาว สามารถที่จะมาขูดเป็นผงๆได้ แล้วก็มีน้ำผึ้งแล้ว อะไรคะ ลองเดาสิ
ขี้เถ้า
ดิน ดิน ได้ยินดินแวบๆ ดินใช่ อะไรอีกลูก ลองเดาสิคะ
เปลือกหอย
ครูเก่งมาก มีเปลือกหอยด้วยนะคะ แล้วก็ มีทราย
คุณครู
มีทราย มีดิน มีปูนขาว มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีเปลือกหอยนะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดเป็นปูนขึ้นมาแต่มันยังไม่เหนียวเลย
พยายาม พยายาม พยายาม
น้ำผึ้งยังเหนียวไม่พอ เขาจะให้ใช้อะไรทำให้มันเหนียวอีก ใช้อะไรลูก น้ำมันจะเหนียวไหม
ไม่เหนียวค่ะ
ไม่เหนียว ลองหาจากธรรมชาติเนี่ยแหละ
ยางไม้
ยางถูกต้อง ยางต้นไม้นะคะ ยางต้นไม้ ได้มาจากต้นไม้เหล่านี้เยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าเวลากรีดเข้าไปมันจะมียางออกมานะคะ เอายางต้นไม้นี่แหละใส่ลงไปแล้วก็เป็นกาวชนิดหนึ่งทำมาจากหนังสัตว์
ยะ ถือไว้เฉยๆฉันถ่ายวิดีโออยู่
มีเขา ควายถูกต้องลูกใช้หนังควายนะคะ ใช้หนังควายอย่างเดียวนะ เอาเฉพาะหนังมันที่เหนียวเหนียวหนูเคยเห็นหนังควายที่เขาไปทำกลองไหม มันเหนียวไหม เหนียวนะคะ เขาก็เลยเอาหนังควายนี่แหละ ไปเคี่ยว ไปตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวในกระทะ แล้วก็พอได้เป็นน้ำเหลวๆเหมือนยางไม้เขาก็เทผสมลงไปในกาว ทีนี้ทำให้กาวเนี่ยเชื่อมติดกันทำให้ปูนเชื่อมติดกับศิลาแลงแต่ละอันได้ แล้วก็เอาปูนพวกนี้ไปฉาบที่ช้างเห็นไหมลูก ที่ช้างก็มีปูนใช่ไหมคะหมดเลย ก็ได้ปูนมาแล้ว และเขาก็ไม่ได้เชื่อมอย่างเดียวนะ เขาฉาบหมดเลยลูกตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป ทำให้เจดีย์หรือว่าอาคาร